สวัสดีครับ สวัสดีก็พบกับช่อง Bigkukkuk นะครับ ก็ห่างหายกันไปสักพักเลยสำหรับซีรีส์ รีวิวตัวละครเก่านะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ในคิวของพี่ รุเจตนะครับโรโรนาอาโดยเจตนะ หัวเขียวเหมือนกันก็ skill 1นะครับเป็น skill buff หลบหลีกหลบทักษะแล้วก็วิ่งไวนะครับ ก็ เป็น buff พื้นฐานที่โหดนะครับ ก็ skill 2 skill damage 3,200%นะลดพลังโจมตีศัตรูครึ่งหนึ่ง50%เลยก็ ลดโอกาสเกิด critical ศัตรูด้วยนะครับ 50%แล้วก็มีต้านพายุนะครับ วันนี้เราจะไปเจอกับ น้องอาลุยเจเป็นตัวที่มี status ที่แบบสูงมากๆเลยนะ ของตัวเกมที่แบบสูงกว่าตัว9ดาวแบบบางตัวของ9ดาว160นะ ของแบบ ปีนี้อีกอะไรอย่างนั้น ก็ลุยเจเป็นตัวที่เลือดเยอะที่สุดในเกมนะ เท่าที่ผมจำไม่ผิด แล้วก็ไปเจอกับด่านนี้กันเลยว่าจะโหดขนาดไหนนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะพา ลุยเจิดพี่หลงของเรานี่ไป ลองในหลายๆโหมดนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเห็นแบบ กิลใหญ่ๆเลยแบบตำนานเขาใช้แบบลุยเจิดใน guild war นะเดี๋ยวเขาจะไปลองให้ดูเลยนะ โอ้ ลุยเจิดไม่ใช้ skill เลย ชึบชึบจิ้มไปแล้วนะครับ ก็ damage แรงเลยนะ แบบถ้าลองกับหลายๆตัวไม่ค่อยมีแท้งตัวไหนแบบทำได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ถึกมากนะ ไอ้บอสตัวนี้มันตีแรงนะครับ แบบตีด้องไปหลายตัวแล้วนะ แต่แบบพี่เจิดผมไม่ตายเลยนะ ก็แบบวิ่งไวด้วยนะ แบบมาวิ่งไว แล้วแบบ ดูเขาจิ้มนั่นสิ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกับ ตัวที่มันจิ้มจิ้มเหมือนกันด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวอะไรนะ โอเค ก็ชนะไปอย่างใสๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปลองใน guild war กันต่อเลยนะครับ ชืบชืบ กดอย่างเงี้ย อันนี้รับหมดแล้ว อันนี้ ชึบ โอเค ก็เหลือ2ทีพอดีนะ ก็ผมสู้เลยนะ ผมเอาพี่เจิดไว้ในอันนี้นะ ที่ผมไม่ใส่รถแร่เลยเมื่อกี้เห็นแร่ 2,000 กว่าใช่ไหม เพราะว่า เราสามารถเลือก3ตัวที่มันจะแบบปล่อยเลยแบบไม่ตัดแร่เราได้นะ ผมก็เลยเอาอย่างนั้นนะครับ ชึบชึบ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าพี่เจิดเราจะรอดมุ้ย พี่เจิดผมวิ่งออกไปแล้วนะ นี่หัวเขียว จิ้มอาม่าไป นี่ ยังยืนอยู่นะ ถ้าพี่เจิดไม่ตายเลยเนี่ยแสดงว่าเราประสบความสำเร็จนะครับ เฮ้ยพี่เจิดผมหายไปไหน เอ๊ะ อย่าบวกนะว่า อ๋ออยู่นั่น โดนมูฟไปข้างหลังนะครับ ยังไม่ตุยนะ โอเค ตกใจหมดเลย นึกว่ามารีวิวแล้วแบบ จะทำให้แห้งนะครับ <laughs> ก็ บาล็อกโดนเยลลี่ผม stun ไปนะ นี่ ตัวอะไรอ๋อ พี่เจอผมยังอยู่นะนี่อยู่นี่กระโดดแทงอยู่นะเฮ้ยพี่เจอผมโดนลำน้ำไหมนะ ก็โดนทีมตัวเองฆ่าไปนะพี่เจิด <laughs> ไม่นะพี่เจิดโดนลำน้ำเฉยเลย บูเยลลี่เขาทำแสบนะ ก็ไว้อะไรให้พี่เจิดด้วยนะครับ ชืบชืบ เดี๋ยวเราจะพาพี่เจิดไป ลองในอีกด่านหนึ่งนะครับก็คือ PVP เอ้ยเดี๋ยวเล่นจีวอยสักตาหนึ่งก่อนละกันนะแล้วค่อยไป PVP นะครับ PVP เจอกับตัวที่ เป็น สายไหวพริบตัว damage ที่แรงที่สุดในจักรวาลล้านโลกนี้นะครับ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาคือใครนะ ช่วงนี้เราไม่ค่อยแกล้งเขาแต่เราเลยหยิบเขามาแกล้งอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> ก็คือไม่ให้พักเลยนะชึบชึบ ก็หวังว่าเราจะชนะแบบ ใสๆนะ ก็เรียกเยลลี่ไปก่อนเลยละกันนะ โอ้โห พี่เจผมยังยืนอยู่นะครับ ก็ไม่มีใครฆ่าเขาได้นะในหมวดนี้ถ้าแบบไม่โดนลำนำและโดนทีมเรา20ล้านตัวกระทืบตายนะ ก็ไม่มีอะไรเอาเขาลงนะครับลิฟก็เอาไม่ลงนะพี่เจิด ถ้าใครมีก็สามารถปั้นแบ็กมาใช้ได้นะนี่ผมไม่ได้ปั้นมาขำๆนะผมปั้นมาแบบ พี่ขอคนไม่เล่นนะ <laughs> Seriously ก็พี่เจิดผมยังยืนแทงอยู่นะ ก็จุดนี้ก็โหดมากๆเลยนะพี่เจิด ไม่มีใครเท่ไปกว่าพี่เจิดแล้วนะ นี่ พี่เจิดผมยังยืนหนึ่งนะ โอ้โห นี่ผมใส่ต้านให้เขาแบบ150 160กว่าๆเลยนะแล้วเลือดเขาเกือบ200ล้านอ่ะใครจะเอาเขาลงผมถามจริง ใครมีก็หามาเล่นได้นะครับพี่ไปดูเจิดนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปลองใน PVP กันต่อเลยละกันนี่ผมก็เปิด ป้อมหลักให้เขาแบบให้เด็กๆในกิลด์ไป ตีป้อม2นะ ตีป้อม2กันได้เลย งับ ชึบชึบแล้วก็แจ้งไปแล้วนะครับ แล้วเราก็มาเจอกับ คนดีคนเดิมของเรากันนะ ก็นี่ บานานูน ชึบชึบ ไม่ได้ถ้วย เราไปดูว่าพี่เจิดเราจะทน damage ของโปไซดองเราได้ไหมนะครับ โปไซดองนี่เขาแรงมากเลยนะ แรงมากแม่เลย เขาถือหอกเขาใช้หอกเหมือนกันนะแบบสองคนนี้เป็นการปะทะกันของผู้ใช้หอกนะ เฮ้ยเหมือนพี่เจิดผมจะกระเด็นนะ กระเด็นนี่คือแบบเลือดลดลง 50% โอ้เขากดอมตะมาแล้วก็กดสวนไปนะ นี่การปะทะกันของผู้ใจออกในเกมนี้นะครับ โหโดนขีปนาวุธอ่ะ โห <laughs> เอ้ยทุกคนเห็นพี่เจิดจิ้มไปทีหนึ่งไหม คือเขาเป็น damage แรงแรงแบบสัตว์นรกหมาเลยนะ <laughs> พี่เจิดเนี่ย โอ้เอมีรวยมาช่วย ไม่นะ เดี๋ยวผมหาแทงให้โพไซดอนเพิ่มดีไหมแบบเราจะแพ้ไหม นี่ผมเอา ปีโป้มาช่วย buff damage ให้โพไซดอนนะกันนะ ชึบหาปีโป้แป๊บนึง นี่เดี๋ยวผมเอา มา buff damage ให้เขากันดีกว่านะ ชึบ เดี๋ยวผมหาปีโป้แป๊บนึงนะ อึบเสร็จแล้ว นี่เราก็จะตีอีกรอบหนึ่งนะครับ จู้กับเพื่อน หวังว่ารอบนี้จะคนจะไม่ส่งเอมิรวยมาช่วยนะ ถ้าเราแพ้ก็ไม่แปลกนะครับตอนนี้เพราะผมจัดมา3ตัวเลยนะเมื่อกี้มันชนะง่ายเกิน อันนี้โพไซดองเขาก็จะ damage แรงขึ้นกว่าเดิมแบบมากๆเลยนะเพราะว่ามีตัว buff damage 2ตัวเลยนะแล้วก็มีธาตุไฟด้วยที่แบบชนะพี่เจิดนะ พี่เจิดผมจะแทง ลูปูเข้าไหม จิ้มไปทีนึงโอเค อมตะสวนไปนะครับ แล้วก็จะตุ้ม เมื่อกี้โพไซดองติดอมตะไม่ใช่ จิ้มไปแล้ว ชึบชึบ นี่ พี่เจอของเรายืนเป็นฝูงเลยนะแบบเจอ3ตัวก็บอยันนะ เฮ้ยพี่เจอผมตุยอะ <laughs> บอกแล้วพอเรานั้นแบบมีตัว buff damage นี่มันจะโหดมากเลยนะ <coughs> ก็อภัยนะครับ โหแบบพี่เจอผมทะลุมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะกระโดดแทงถึงโพไซดอน ยังไหวนะครับ ยังไหวใช่ไหมวัยรุ่นนี่ติดต้านพายุด้วยนะ คือเป็นตัวโหดเลยที่แบบ มี skill ป่วนนะแบบป่วนต้านพายุอะไรงานพัดไม่ไปแล้วตัวหนักนะ <laughs> ก็ ผมว่าพี่เจิดเราชนะด้านโอ้โหไอ้ขีปนาวุธนี่ก็ตัดเกิดตลอดเลยนะ โอ้รำคาญขีปนาวุธมากเลยแบบอยากให้ GM ทำโหมดปิดขีปนาวุธมานะมันจะได้แบบ ทำอะไรได้ง่ายกว่านี้นะครับ แบบโหมดไว้รีวิวตัวอะไรอย่างนั้นเลยอะ โอ้โห ชึบจิ้มไป จิ้มลิโป้แตกได้อยู่นะ ผมว่าผมพัดดีกว่า จริงๆชึบชึบ นี่ แล้วก็ตุ้มไป จิ้ม ปิ้วแตกหมดสวย พี่เจเป็นตัวที่จิ้มแรงอยู่นะ เขาเป็น1 ใน 5คนที่เคยแข็งแกร่งที่สุดไหมนะไม่ติดจำไม่ได้โอเค แต่โรโรนาพี่เจิดนี่ก็โหดมากเลยนะ เอ้ยตอนนี้เหมือนจะจิ้มไม่ถึงแล้วจิ้มถึงแล้ว เนี่ยขีปนาวุธมาชอบตัดเกิดนะเนี่ยผมรำคาญขีปนาวุธมากเลย ชึบชึบ ผมกดไอ้นี่เลยละกัน ไม่ค่อยมีตัวที่รับ damage โพไซดอนได้นะแบบทุกคนเคยเห็นอาดัมใช่ไหมแบบอาดัมที่ผมเคยเอามาอันนั้นก็คือแบบ ไอผมใส่ต้านเยอะนะแบบโพไซดอนก็แทงหายอยู่นะ คือมันแทงไม่สนธาตุเลยอะโพไซดอนอะยิ่งเจอไหวพริบนี่เขาหักล้างต้าน skill ไหวพริบเป็นศูนย์เลยนะโพไซดอน ก็โหดมากเลยนะ หวังว่า ซีซั่น2ถ้าคนยศเทพจะมานะครับ ทำตัวให้โหดกว่าเดิมนะโอเค <laughs> นี่โพไซดองผมก็ใส่เกียร์เหมือนแบบเหมือนโหดๆเหมือนกันเดิมนะ โอเค เดี๋ยว ก็จบกันไปเท่านี้นะครับสำหรับพี่เจิดนะ เอ้ย อยากลองกับ stat หลักอ่ะเอ้ยแต่ช่างมันเถอะจบเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปได้นะสามารถกด Subscribe ได้ด้วยนะ สำหรับนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย